มาวันนี้ได้ตอนนี้ครับ วันนี้มีปลาอะไรบ้าง มาดูกันครับ อันแรกคือปลากดเหลืองครับ กดเหลืองไซส์สวยใหญ่กันเลยครับ แข็งแรงเลี้ยงน้ำนิ่งได้นะครับ กินอาหารเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมวันหยุดสงกรานต์เราไม่ได้อยู่นะครับ เปิดปกติครับมาได้ครับ ผ่านไป ต่างจังหวัดนะครับ ผ่านไปศรีเกษอุบลอำนาจนะครับ ผมร้อยเอ็ด มาแวะมาสุรินทร์ก่อนได้ครับ มาเอาพันธุ์ปลาไปเลี้ยงไปฝากญาติพี่น้องนะครับ ฝากพ่อฝากแม่ ตัวนี้จะเป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ ใส่สวยๆใหญ่ๆครับ แล้วก็จะมีปลาทับทิมนะครับ ปลาทับทิมสวยๆครับ นี
แข็งแรงแฮ่ง
อู้สีสวยมากครับ สีสดแบบสุดยอดเลย ปลาหมอใบบัวเราจะมีวันที่สิบนะครับ ส่วนปลาหมอยักษ์เราจะมีช่วงปลายเดือนเมษา ปลาบึกมี ปลานิลแปลงเพศมีนะครับ วันนี้เรามาพามาดูเป็นแค่บางส่วนตัวอย่างก่อน ตัวนี้ครับนิลธรรมดาไซส์ใหญ่ๆครับ ออกลูกเองตามธรรมชาติครับ นี่เลย ใหญ่มาก แข็งแรงมาก โอ้โห ดูครับนี่ขนาดสองนิ้วกันเลยครับ ความยาวนี่ใหญ่ๆกันเลย แข็งแรงมากครับ แล้วก็นี่จะเป็นนิลแปลงเพศครับ นิลแปลงเพศนี่ สวยๆกันเลยนะครับ นิลแปลงเพศ เป็นปลานิลที่โตไวที่สุดนะครับ แล้วก็ใหญ่นะครับสำหรับปลานิลแปลงเพศโอ้โหไซส์ใหญ่กันเลยครับ ความยาวเนี่ยครับจะสองนิ้วเลยครับผมดูอู้ นี่ครับปลากดเหลืองมีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวประมาณนี้ก่อน ท่านใดที่จะเดินทางมาก็เข้ามาที่ Google Map และพิมพ์บอยพันปลาก็จะมาเจอน้องแพรวแล้วก็อ่าน้องๆนะครับผม
ค่ะ
อยู่ที่รอรับอยู่ที่บอยพันปลาอยู่ในหมู่บ้านละออครับตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเบอร์โทรบอกไปยังเมื่อกี้
บอย จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ยัง
เบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดสองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
โอเคได้พูดแล้ว โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันสงกรานต์ค่ะ